สมเด็จ พระปิยมหา ราชบุญล้นของไทยทั้งชาติทรงเลิกทาสเป็นไทยทั่วแดน ด้วยพระมหา กรุณาธิคุณแน่นแฟน สยามมาเป็นไทยแลนด์อบอุ่นใจแสนใต้ร่มใบ บุญ สมเด็จ พระปิย มหา ราชคราวไหนเสด็จประพาสทรงนำชาติสยามได้ทุน ด้านการศึกษา อีกวิชาทหารทรงหนุน ของไทยได้ทำคำจุนด้วยใบบุญพระสยา มิน มหาราชที่รัก พิทักษ์ถิ่นไทยนานมาดุจพระสยามเท วาที่ราชปกป้องแผ่นดิน พระพุทธเจ้าหลวงทรงห่วงไทยทุกชีวิน ควรแล้วที่ไทยทั้งสิ้นไม่ทวินเป็นทาสอธรรม งามเด่น ลานพระรูปรอห้า ถวายบังคมบูชา น้อมวิญญาภักดีลั่นคำร่วมอธิษฐานไทยประสานสามัคคีไม่ช้ำถนนราชดำเนินนำให้ก้าวตามรอยธรรมพระองค์